โอ้โห นักร้อง ไหนนักร้อง นักร้องนี่ไม่อยู่นิ่งเลยนะ นักร้องนะ
สวยอยู่เลย
<laughs> เออ
很快啊，上次来好很巧，跑来跑去还
ตรงนี้ร้องเพลงลอยกระทงฟังเนี่ย
那他会去唱歌什么？现在的孩子很很很，我的孙外孙呢，我的孙儿，孙儿的
โอ้โห
在美国，
อ๋อ
โอ้โห
他会来回来找我的女儿。
อ๋อ
嗯，你看六岁他，
ไม่เคยอ่ะ
嗯，他会来了，我还不会来啊。
你没有学，你冇学话，
我不会，我
讲客话，讲客话。
靠哪里好啊？
嗯
อ้าวนักร้องเหนื่อยแล้วเหรอ นักร้อง นักร้องเหนื่อยแล้วเหรอ อ้าวอ้าวไมโครโฟนหายแล้วไมโครโฟนหายแล้วอ่ะ
อ่าลอยกระทงลอยกระทง
你这里
มาให้อากงร้องเร็ว
ลอยกระทงอ่ะตรงลอยร้องลอยกระทงมา
这里没有，他三
มาให้ตรงลอยเพลงลอย
อ่ะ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 
ลองลอยกระทงลอยกระทง
อ่ะอ่ะอ่ะไปทางไหน ไปทางไหน เอาเอา
你现在也快乐了，
ฮะ
你现在快乐了。你的现在还有吗？
เอา
เดี๋ยว
โอ้โห แม่ แม่เก่งจังเลยนะ โอ้ยตายตาย โอ้ยไหนไหนไหนมาให้อากงร้องอากงจะร้องเร็ว
พอพอแต่เนาะพอ
อ่าเพลงฝรั่งเอาเพลงฝรั่งอีกละ
แทงอะไรก็ขอ
อ่ามาให้อากงร้องอ่านักร้องอ่านักร้อง
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร
อ่ะ
เส้นชาติโยธิน
คงอะไร
หรือว่าเขียนมิมิหรือว่าประเทศไทยของชาติ
อ่า
ร้องเพลง
โอ้โห ของเล่นเยอะมากเลย ของเล่นเยอะมากเลย เล่นมั่งได้ไหมเนี่ย ฮะ ฮะอัญญา ของเล่นน่าเล่นทั้งนั้นเลยอ่ะ อุ้ยมีไข่ไก่ด้วยเหรอ ฮะ นั่นนั่นไข่ไก่เหรอ
ไข่มาเป็น
นั่นไข่อะไร ไข่ไดโนเสาร์เหรอ
เช่น
อุ้ย
ที่บัว
อ่ะ อันนั้นคืออะไร อันนั้นคืออะไร ฮะ ฮะ อะไรเนี่ย
ตาตาตา
มีต้นไม้ด้วยเหรอ
ชอตา
ฮะ
มันคือตาไว
อ๋อ นั่นไดโนเสาร์ด้วย
ตาตา ตาตาโช ตาตา
อ๋อ นี่ของกวางเอี้ยวเหรอ ทั้งหมดนี่ของกวางเอี้ยวหมดเลยเหรอ
ตา
แล้วไข่ไก่นั่นไข่อะไรเนี่ย ไข่ไดโนเสาร์เหรอ ไข่อะไรเนี่ย
ไม่ใช่
มันเป็นไข่อะไรเนี่ย
เป็นไข่ ครั้งหนึ่งมันเป็นไข่
ไข่ไดโนเสาร์ใช่ไหม
ใช่มันเป็น
ใช่แน่เลย อุ๊ย เดี๋ยวมันจะฟักออกมาเป็นตัวไดโนเสาร์ไหมเนี่ย
ตา
ฮะ โอ้โห สนุกจังเลยนะ สนุกจังเลยนะ
ฟักออกมาเป็นตัว
มันฟักออกมาเป็นตัวเลยใช่ไหม
ฟัก
ฮะ
ตัว
อ้าว ไข่หายไปไหนลูกนึงละ อ้าว อ้าว หายไปไหนลูกนึงละ ฮะ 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 หายไปไหน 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 มีทั้งหมดกี่ลูก มีทั้งหมดกี่ เอา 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 เอาหล่นหมดแล้ว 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 ไหน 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 อะ หันมา หันมา ไหนกวางเอี้ยวหันมาเร็วๆ ไหน ไหน เอา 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 ไข่หายหมดแล้ว เอา เอา หล่นหมดแล้ว เออ
มันเป็นตัวดูดูอา
อะไรนะ
ฟักออกมาเป็นตัวมือดูอา
เป็นลูกอ๊อดได้ยังไงก็มันเป็นไดโนเสาร์ มันก็ต้องเป็นไดโนเสาร์สิ ไม่ใช่กบสักหน่อยนึง
ฟัก
ฮะ อ่ะร้องเลย เอาเร็ว อัดละร้องเลย เพลงฝรั่งเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้เพลงฝรั่งร้องเลย ร้องเพลงฝรั่งเมื่อกี้เนี่ย เร็ว
อะไร
อ่ะ อ่ะ ร้องเลย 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 ร้องเพลงเร็ว ร้องเพลงกำลังอัดอยู่
ดู
อ่ะ
อาเตียอาฟีเมลเดีย เป็น อาตาตาตา ดัง อี
อืม
อันนึงอาคูไม่เชื่อ
อืม
ฟ้า ดังเป็นตัว
โอ้
ตัวนี้อันนังก็แค่
โอ้โห
ด้าน
ตกใจหมดเลย
นังก็แค่ ที่ไปก็จะก็แค่ นี่เราบิดอัดไปถูตุ
อ๋อจบไปยัง
จบแล้ว
จบแล้วอ่ะจบแล้วอ๋อทำไมฟีนิกซ์อันนั้นใครอันนั้นใครอันนั้นใครอากง ไหนเรียกอากงร้องเพลงเลย ไหน
ตู อาเจอันนิงฟาตา
อ่ะร้องเพลงอื่นมั่งเพลงอื่นเพลงอะไรมั่งอ่ะ
นี่มันเพลงเยอะมันไม่นี่หรอก
เป็นแต่เพลงนี้เหรอ
หลายเพลง
อ่ะเป็นหลายเพลงเหรอโอ้โห
จับปูดำพยำปู
อาขยำปูนา
นา
ไหนไหนไหนเอาร้องดีๆเอาร้องดีๆเอาร้องดีๆร้องดีๆสิไหนร้องดีๆสิเอาร้องดีๆเอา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 เป็นวัวไปแล้วเหรอเป็นวัวชนไปแล้วเหรอ
ไม่ช่วย บังบังเงียบบังบังบัง
ไหนไหนไหนเอาร้องดีๆเอาร้องเข้ามาอยู่ในกล้องเลยเลยทำหน้าหล่อๆต้องทำหน้าหล่อๆเวลาร้องเพลงต้องทำหน้าหล่อๆด้วยแล้วก็ร้องเพลงจับปูดำนะ
บังเงียบบัง ป่าปูดันตะลำปู
ดัง ขยำปูนา
นา ตับ
จับปู
มา
มาคว้าปู
ก็ ปู
ทะเล
ทาเด
สนุกจริงเอ
ดาวฟินิกดู
อ่ะ เอาก็เนี่ยฟีนิกซ์ร้องดีๆสิ
ไม่ใช่
ทำหน้าหล่อๆด้วยสิ ทำหน้าหล่อๆอ่ะก็นี่ไงนี่ไงทำแล้วทำแล้วนี่ไงกำลังอัดอยู่
มันต้องทำแบบนี้ ไม่ ใช่
อ้ายกำลังอัดอยู่นี่ไงเอาทำหน้าหล่อๆอย่าทำหน้าปวดท้องอึเหมือนเมื่อกี้อีก
ไม่ใช่
ทำแบบไหน
ทำหน้ายิ้มแบบ ที่ฟินิกซ์ตั้งเพลงที่ในตู้ทีมของมิตรน่ะ
ไหนอ่ะพูดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ที่ที่ ฟินิกซ์เล่นกับมิตรน่ะแล้วก็มีป๊าป๊ามาด้วยน่ะ
อ๋อที่แบบมามันด้วยเหรอ
แล้วก็มีมิตรกับฟินิกซ์กับป๊าป๊ามาด้วยน่ะ
อ๋อเมื่อไหร่มาเมื่อไหร่
ที่ มาที่ในตอนดูแบบนี้
อ๋อ
ไอแบบ
แบบไหนแบบไหน
แบบ
แบบไหนแบบไหนเอาบอกมาแบบไหน
แบบ
มันเขี้ยวจังเลยนี่มันเขี้ยว
แบบ แต่
อืมหล่อมากเลย
ที่
อ่ะอ่ะเอานั่งดีๆดิ
ฟินิกซ์จะไปรำแด้
ไหนไหนไหนพูดได้ดีดิ
ไม่แต่ไม่ให้ไปเวียดนามเพราะว่าฟินิกซ์ไม่มีเส้นยาง
ฮะ
เพราะว่าฟินิกซ์ไม่มีเส้นยาง
แล้วฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยแล้วแล้วแล้วยีพอฟังรู้เรื่องไหม
ที่ ที่ฟินิกซ์ไม่มีเส้นยาง
หรอ อ๋อหล่อมากเลยใครไม่รู้หล่อมาก
แล้วฟินิกซ์ก็กลับ
อ่ะอ่ะ
บ้านไปเลย
เออกลับบ้านไปเลยใครเนี่ยน่ารักมากเลยใคร เอาบอกมาเลย
มันจะ
ใคร
ดูติ
หน้าหล่อๆทำยังไง ทำหน้าหล่อทำไงโอ้ยหล่อมากเลยใครหล่อ ใครหล่อ
ไปได้
ผมชื่ออะไรครับบอกก่อน
คนนั้นด่า
อ่ะเดี๋ยวบอกก่อนผมชื่ออะไรครับ ผมชื่ออะไรครับ ผมชื่อน้องอะไรครับ อ่ะน้องอะไรเอาเอาเร็วๆกำลังอัดวิดีโออยู่เร็ว
เอากงหายไปไหนแบบนี้
อ๋ออากงหายไปไหนแล้วเนี่ยอากงออกไปดูอะไรเนี่ย อ่ะอ่ะกำลังสัมภาษณ์อยู่ผมชื่ออะไรครับ
ฟีนิกซ์
ฟีนิกซ์อ่า
แล้วอากงหายไปไหนเดี๋ยวนี้เอา
อ้าวไม่เลทเรากำลังสัมภาษณ์ออกทีวีกันอยู่อ่าแล้วผมผมไปโรงเรียนหรือยังครับ
ผมยังไม่
ไม่ไปโรงเรียน
ไป
แล้วแล้วแม่ผมชื่ออะไรครับ แม่ชื่ออะไรครับแม่ชื่อแม่อะไรครับ แม่ชื่ออะไร
หน้าตาน่าทาน
ฮะ
อากงชื่ออะไรดัง
เออแล้วอาป๊าป๊าชื่ออะไร ป๊าป๊าชื่ออะไร
อาปา
ชื่ออะไร
ชื่อ
เอา
ชื่อ
ชื่ออะไร เอาทำหน้ารอๆสิทำหน้ารอๆแล้วยิ้มหวานๆเวลาตอบอะ
ชื่อ
ชื่ออะไร
ชื่อ
ชื่ออะไร
ชื่อ
เอาชื่อป๊าป๊าจำไม่ได้แล้ว อืม
อากงไป
อ่ะ
ไหนแล้ว
อากง อากงไปไหนแล้ว อากงไปไหนแล้ว
อาม่าอากู
อากงหนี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 ฟีนิกซ์ไปเที่ยวแล้ว
มีผิดไปเที่ยวตัวไหนเนี่ย
พี่นายไปเที่ยวตอนไหนเนี่ย ทำหน้าหล่ออย่างนี้เราทำหน้าหล่อยัง หล่อยัง หล่อไหม
ไม่ใช่
อ่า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  อ่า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  อ่าอ่าอ่า โอ้ยเวียนหัวหมดแล้ว เดี๋ยวอากงเป็นลมแน่เลย เดี๋ยวอากงเป็นลมแน่เลย <laughs> อ้าวเดี๋ยวใครเป็นลมก่อน อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ <laughs> อ่า อ่ะตายตายแน่ๆเลย ตายแน่ๆเลยเอาเอาเอา พอได้เวียนหัวแล้วคราวนี้งอหญิง ฮะ <laughs> หัวเราะใหญ่เลยถูกใจ <laughs> อากงเป็นลมแล้วอากงเป็นลมแล้ว
와
어쩌다 너와 나 이렇게 잊 혀진다면 다신 사랑할 수 없을 것 같아. 그날의 나는 내게 너무나 서럽겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무
อ๋อจะถ่ายตรงนี้เหรอ อ๋อจะถ่ายตรงนี้เหรอ
นั่งทางนี้ทางนี้นั่งนี่เลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
결국엔 우리를 서로 갈라섰게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴 이 아파.
อ๋อพอกลัวมากเลย ฮะ
ไม่เล่นน้ำลายไม่เอาสกปรกไม่เอาหมาบอกว่าไม่เล่นน้ำลาย
อ่า
ไม่เล่นน้ำลายน้ำลาย เอาเลย
왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파.
แกล้ง
이
หอ
혀진다 면
แกล้งหอ แกล้งหอแกล้งหอ
수 없을 것 같아.
กลัวไม่กลัว
กลัวไม่กลัวกลัวไม่กลัว
ระวังระวังระวัง
การเลย
ไม่เอา
การเลยจัดการเลยจัดการเลย
จัดการเลย ไม่ให้จัดการไม่ให้จัดการไม่ให้
ไม่กลัว
ไม่ให้จัดการ
กลัวไม่กลัว กลัวไม่กลัวกลัวไม่กลัวกลัวไม่กลัว
กลัวไม่กลัวกลัวไม่กลัวกลัวไหมกลัวไหม กลัวไหม ไม่กัด คนเดียว ไม่ก่อนนะเจ็บนะ เดี๋ยวเลือดไหลนะ
ไหลไม่เอา
เดี๋ยว นะเดี๋ยวมีเลือด
เอาทำหน้าหล่อๆหน่อยเร็วไหนไหน ไหน ไหนฟีนิกซ์ทำหน้าหล่อๆเลยมองกล้องมองกล้อง
เฮ้ยใครถ่ายรูป
ไหนมองกล้องทำหน้าหล่อๆยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ อ่าทำหน้าหล่อๆด้วย ทำยังไงทำหน้าหล่อๆทำยังไง ไหนอะทำหน้ายังไงอะ เออ
มันก็ไหลอยาก
<laughs>
ไป ซบลงที่ตกมา ถึงแม่ไง
เอ
แม่จ๋า
อ
แม่รู้ว่าไง ว่าลูกคนด
อ้้าว
จะกลับไป ซบลงตรงตักแม่
<laughs>
เออ
โอ้โห อะไรอ่ะ เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายตอนน้ำตาร่วงดีกว่าถ่ายชัดๆเลยโอ้โหน่าสงสารจัง
ไม่ร้องเดี๋ยวป๊าป๊าเดี๋ยว
เออ น้ำตาร่วงเลยโอ้
ป๊าป๊าไม่ไม่ร้องเลย ไม่ร้อง
โอ้
คิดถึงแม่
เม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  เอ้ยอะไรเนี่ย อะ
โทรมาไม่เห็นเลยมันร้องไห้เลยหาไหนไม่จ๋าไปไหน
อะเก่งอยู่เมื่อกี้นี่อะไรเนี่ย
ที่ต่อไปก็ไม่
สี่ห้ายู ยินห้ายูอะไร
อะไรเนี่ย
ตอนแม่ไม่อยู่
เอ้า
มันงอแง
จะเอาอะไรจะเอาอะไร จะเอาอะไรนะ ดูอะไร ดูอะไร จะดูอะไรจะดู
ก็เดินก็เดิน
อ๋อดู YouTube อะไรเงี้ยเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อรู้สึกว่าพอแม่มานี่เรื่องเยอะนะเรื่องเยอะนะหาฟินิกซ์เรื่องเยอะนะรู้สึกว่านะ ฮะ
มันจัดการแม่แค่หน่อย
แหมอ้อนอ้อนอ้อน
มันจัดการแม่ จัดการแม่เหรอยังไม่จัดการอาม่าไง
ฮะ
เดี๋ยวนี้ก็จัดการ
เออเมื่อกี้ไม่เป็นแบบนี้เลยนะเมื่อกี้เป็นอีกลูกหนึ่งเลยนะ
เรียบร้อยดีนะ เออเรียบร้อยอ่ะ เออเรียบร้อยแล้วนะ
ไอ้นี่ไม่สนใจใครแล้วทีนี้
อ๋อ
ไม่สนใจใครแล้วแม่มาแล้วใครก็ไม่เอา
อ๋ออ๋อ ไม่เขาจะดูมือถือแล้วแหละแม่เขามีการ์ตูน
อ๋อดูการ์ตูน
อ่า อ่า อ่า
เรียบร้อยดี
อ๋ออ๋อกินไปด้วยดูไปด้วยเอ๊ะเหมือนใครเนี่ยคุ้นๆเหมือนใครเนี่ยคุ้นๆเลยแบบเนี้ย เหมือนอาม่าเลยติดหนึ่งในซวงไง กินไปดูไป อาม่าอายอาม่าบอกว่า อาม่าไม่ว่าเด็กแล้วเพราะอาม่าก็เป็น ใช่ไหม โอเคไหม ฟินไหม อืมกระพริบตาแหม
อ๋อแกชอบกินมะเขือเทศ
อ่า ตั้งแต่เกิดเลยตั้งแต่วันที่เกิดเลย
ใช่
ใช่เลย ใช่ เป็นไงหงอหยีทานได้ไหม เผ็ดไหม
โตมจะไม่เหมือนกันอีกแล้วแหละมันเปลี่ยนแล้วแหละ
โตแล้วก็ อยากไปที่อื่นนั่นแหละ เดี๋ยวไป
โอ้แล้ว
อ่ะ
เราจะไปดูเดี๋ยวร้านของเล่นปิดปีหนิงไม่ได้ซื้อนะ
เออปิดก่อนนะแค่เล่นดูทีหลัง
นะเดี๋ยวแม่ก็ให้ดูใหม่นะ
ปิดเลย
ไปปิดให้แม่เร็ว
เอาพี่นิดปิด ปิดเดี๋ยวค่อยดูใหม่
เดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวดูใหม่
เดี๋ยวของเล่นร้านปิดอ่า
อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยกลับมาดู
อ่า เอาให้แม่เอาให้แม่
ปิดปิด
เก่งมากคร
เออั
บ ให้แม่ครับ
อยู่ไหน
อ่าอ่าพี่พี่
อ่า bye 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 bye
บาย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 
อ๋อ
มาใหม่นะ มาใหม่นะ
ของคุณแล้ว
อ๋อเมื่อกี้ของคุณนู้นแหละ
ทำคนนั้นแล้ว
อ๋อ เหรอ
ถามข้า
ก็ต้องหอมขอด้วย
อ๋อหอมมาพอด้วยหอมหอมโอ้ชื่นใจจังเลย
อีกทีนึงนะ
ไหนไหนไหน
ทีนึงค่ะ
อ่าอ่าไหนไหนไหนอ่ะอ่ะจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยโอ้โห มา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  อืมแอบดูกล้องด้วยแหละ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไป
哎，你好，哎，今仔食食都讲我，今仔食食都讲拜拜个咯喎，你。你买。